ต้องทันสิ ต้องทันสิ อยากได้เสื้อพี่กวางอยากได้เสื้อพี่กวางด้วย
อยากด้วย เสื้อกวางเหรอ
เสื้อกวางเหรอ จะต้นเดือนเลยอ่ะจะต้นเดือนเลยอ่ะเพราะว่าสิ้นเดือนไม่อยู่ เพราะว่าสิ้นเดือนไม่อยู่
ไปเลย
ไปเลย ไปเมียงเลย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณกล่องของขวัญ เสื้อถึงแล้วเหรอ สวดมนต์ก่อนหรือเปล่าเวลาจะรับเสื้อภาวนาไว้นะ <laughs> พุทโธธัมโมสังโฆขอให้ได้เสื้อตามที่สั่งแล้วขอให้ได้สีที่ถูกใจ อยากได้ S S หมดแล้วค่ะ S มี4ตัวหมดแล้ว ไม่อ่านเม้นต์กันเลย ขอโทษครับ อยากได้เสื้อสั่ง M มาใส่บ่ได้ เอาอันนี้กวางผิดหรือว่าคนสั่งผิด วันนี้วันเกิดหนูขอ
มาแล้วครับคุณบอยมาค่ะพร
ฟังอวยพรวันเกิดให้ได้ไหม
ขนมสด มาค่ะ
Happy Birthday นะคะ ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ ขอให้เป็นเวลาแห่งความสุขและรอยยิ้ม ทุกๆวัน ทุกๆเดือน ทุกๆปี ไม่ใช่แค่วันเกิด สาธุ
กินได้ไม่ได้ไม่รู้กินแล้ว
ดูไลฟ์ทำงานด้วยจ้า ขอบคุณที่มาหาพี่กวางนะเมื่อวาน หวังว่าไม่ต้องวิ่งอีกคน เสื้อมิลัน5ตัวค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ข้างนอกลมแรงเนอะอ๋อลมแรงเหรอเออลมแรงที่นี่อากาศเย็นมากเลยอะ
น้องมัดมี่ น้องมัด น้องมัด
คุณบอยนี่ไม่อร่อย
น้องมัด ใส่เสื้อพี่กวางนอนด้วย ใส่เสื้อพี่มิ้น ใส่เสื้อพี่กวางนอน แล้วบอกว่า จะหายป่วยไว
อันนี้จะ
ไปทำอะไรที่เมืองเลย ไปกับสำนักงานค่ะ ไปทำงาน
เหมือนมันเอาใส่ยุ้งปลอมอ่ะ
น่ารักเขิน เขินอะไรเงี้ย
วันนี้ที่ทำงานที่ทำงานพี่เขาหยุดครึ่งวันนะทุกคนไม่ต้องตกใจนะ
ไม่อยู่ค่ะ เดี๋ยวแป๊บนึง พอไปจอหอ
แต่เขาหยุดครึ่งวัน
ทีนี้เรื่องนี้สรรพากรรบกวนบอกว่าพี่ขอสำเนาบัตรผอ.สองใบเด้อ
ได้ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวจะไปทำบัตรผอสองใบฮะสำเนาบัตรอะไรนะคะ
กินทุกคนค่ะน้องมิ้นมาค่ะมาค่ะมากินกันค่ะมากินกันค่ะ
อะไรชวนใครกิน เอะอะก็ชวนกิน กินกันเถอะ
ถ้าไม่กินก็ง่วงถ้าไม่ง่วงก็กินถ้าไม่กินอะไรอ่ะ ทำไมหัวเหม่งจังวะ
ฮะ
ทำไมหัวเหม่งจัง
<laughs> เหม่งตรงไหนมันเป็นอย่างนี้แหละ
มันจะ ออกมาจอแล้วนะเนี่ยหน้าผากอ่ะ
ทำไมต้องโฟกัสหัวเหม่งรถด้วย
เหม่งอ่ะมันแสงมันเข้าแป๊บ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 
ไม่จริง เราอยากตัดผมอีกอะ
ผมยาวไปอ่ะ น่ารัก
เราอยากตัดอีกให้เหลือแค่นี้
คนบ้า น่ารักขนาดนี้ น่ารักอ่ะโอ้ดูดิอือหืออือหือ อือหือ อือหือ
ผมไม่ได้สระเถอะ
อือหือ น่ารักอ่ะ โอ้ดูดิดูดิ น่ารักอะ
ก็เหม่งเหมือนเดิม
หัวเหม่งเหมือนเดิมอ่ะ
เมืองเลยโควิดกำลังระบาดดูแลตัวเองด้วยนะคะ ใจไม่อยากไปเลย
น่ารักอะโอ้โหดูดิน่ารักโอ้ยทำแบบ อะไรอย่างเงี้ยน่ารักอะน่ารัก
ทำปากอะไรนะ
เซ็ก ซี่ อ่ะปากแบบไม่สนิทอ่ะ
ทำปากแบบไม่สนิท ทำปากยังไง
หุบปากไม่สนิท
ไหนทำให้ดูหน่อย
พี่อย่าพี่
<laughs> อย่างวะ ผมมันช็อตเดมันติดกันหน่อยเห็นปะ มันหน้ามันดูดผมอะคือเหมือนมันมีไฟฟ้าสถิต วันนี้ไลฟ์กี่โมง
รีบกลับ รีบกลับ รีบอาบน้ำ ทำอะไรให้เสร็จแล้วไลฟ์เลยของเยอะมาก
ไม่แน่ใจว่าไปเลยอำเภออะไรอ่ะเดี๋ยว ไม่รู้เลย
ออกมาอีกแล้วโอ้ยพี่จับถุงยังชีพเลย
ขอบคุณครับผม แสดงว่ายังไม่ได้สระผมใช่เดี๋ยวมันจะรีบสระผมเดี๋ยวจะรีบมาไลฟ์นะ
ไม่มีอะไรกินนะ
ก็ทราบอย่างเลย อย่างก็
ที่ทำงานไม่มีอะไรกินมีแต่ขนมปี๊บ พี่บอย
เรามีของกินเยอะแยะเลยแต่เรากินไม่ได้เราเจ็บปาก
ขอวาไรตี้นะ
น้องแอนแอนแอน
ใช่ไหม
โมดี้ เจ้าจะชื่ออะไรเรียกเขามั่วไปหมด ขอบคุณนะคะ พี่มิ้นไม่กินก็นอน พี่มิ้นไม่กินกระหนอน ปันไม่เดียวในโลก ปันนะมีหลายคนมากๆเลยหน้าเหมือนปันไปหมด น้องกอก้อย เออหัวเหม่งจริง ปันหน้าเหมือนคนอื่น แต่ไม่เหมือนหน้าตัวเอง
มันมีแฟน
กินเสร็จแล้วไปวิ่งด้วยนะ
ไม่วิ่ง
ไม่
ไปวิ่งแล้ว
กินเสร็จแล้วก็ไปวิ่ง
ไปวิ่งแล้ว
ไปวิ่ง
อืม
เอาไซส์ S หายไปไหนคนหนึ่งอะ เมื่อกี้ยังมี2คนอยู่เลย ยังมี4คนอยู่เลยเหลือ3คนแล้ว อะไรวะ
อืมพี่กวาง แต่ไลฟ์ตอนนี้ไม่ได้นะคะหนึ่งทำงาน
คะ
พอดี26อ่ะพี่ จัดประชุมกับเชิญฟาง ตาที่ไหน
ไปไหนเนี่ย
ที่นี่แหละ
ห้องปฏิบัติการเหรอ
ไม่ใช่ ที่อันนี้ให้มาลงทะเบียนอะไรแบบนี้นะ
ลงทะเบียนเหรอ
เพื่อลงทะเบียนให้หน่อยแล้วก็อาจจะ เปิดน้ำให้กับผออะไรแบบนี้
ผอเข้าไหม
เข้าเลย
เอาบอลลืมปากกาเหรอ
กับกี่โมงแล้ว
ก็ทำ
กี่โมงแล้ว
จริงๆมันเป็นวันนะ
ไอ้เนี่ยนะ
เป็นบ่าย
ประชุมเหรอ ไม่รู้เป็นประชุมหรือว่าเป็นแค่ดูเฉย
เตรียมความพร้อม26ใช่ไหมคะ
ๆเรียนเฟิร์ส
โอเค
27ประชุมสำนักงานเหรอ
เชียร์เซอร์
ก็ประชุมเลยกันน้องหมอไปประชุมตรงมาไหน
ยังไม่มีหนังสือเลยกองยังไม่เห็นหนังสือเลย
อ๋อเดี๋ยวครับ
เฮ้ยเราหาไซส์ M ก่อนเอ้ยไซส์ S ก่อนไม่เจอ
แป๊บไปดูของก่อน เขาเอาของมาส่งแล้วจัดถุงยังชีพ
ใครหายไปคนหนึ่งเนี่ย อ้าว อดได้แล้วนะเสื้อเนี่ย หายไปคนหนึ่ง หายไปไหนเนี่ยหายไปได้ยังไงอ๋ออยู่นี่ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม น้องนัทสวัสดีครับ น่ารักทั้งคู่เลย กวางคะว่าไงคะ เลื่อนขึ้น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้แล้วตุ๊กตุ๊ก ดีใจเบาๆดีใจเบาๆ เฮ้ยดีใจอย่างนี้ โดดเรียนดูออนไลน์น่ารักมากนะเป็นตัวอย่างที่ดีของประเทศนะ ของน้องๆและคนทั่วไป เขาเป็น FC ด้วยคนนะคะได้ค่ะพี่เบนนี่ภูขอบคุณค่ะ ต้องคุยกันเบาๆน่ารักไปหมดจักกลับไปไหน น่ารักขึ้นทุกวันแม้กระทั่งวันไม่สระผม อย่าดีใจเสียงดัง ไลฟ์ก็ต้องดูงานก็ต้องทำ เป็นมีความรับผิดชอบมากนะคะขอบคุณพี่บัวบัวนะคะ หลงหลงหลงและหลงอีก
เอาลงวันที่ด้วยใช่ไหมคะ
รัก miranpan เดี๋ยวน้องมานะไปไหน
ไป วังเจ้า
ขอบคุณครับ โครงการนี้เข้าแล้วออกยาก
วันนี้ที่เท่าไหร่แล้วคะ19โอเคขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ครับ
น่ารักษาไปหมด ส่วนมากก็รักเป็นนะคะรักเป็นอย่างเดียวรักษาไม่ค่อยเป็น ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะช่วงนี้ทองกำลังลงนะคะเอาไปขาย หนู หนูหนูอย่าง คุณพี่เมินหนูไม่ได้เมิน สั่งเสื้อไซส์
จะเปลี่ยน
L
จะเปลี่ยนไป
กับน้อง น้องมิ้นเม้นไม่ได้
เราจะไปวิ่งให้มา
พี่มิ้นก็จะปล่อยแค่10ตัวค่ะ10ตัวในสตอรี่
สตอรี่ที่ไหน
พี่แป๊บไปฟื้นเลยพี่แป๊บ
พี่แม่ไม่ฟื้นเลยอ่ะหนูปลุกตั้งแต่ตอนกลางวันแล้วพี่บอย พี่แป้งกิน
สวยขึ้นทุกวัน
ข้าว
เพราะฟิลเตอร์
นาย
ไม่เป็นอันทำงาน ต่อไฟได้ไหมเอาทิ้งแล้วค่ะทิ้งไปเลย ต่อหมดหน้าไฟช็อตพอดีนะคะ
ถ้าเอสหมดแล้วใช่ไหมคะ
ไซส์ S หมดแล้วค่ะ4ตัวหมดแล้ว เนี่ย4ตัวนะคะ
ยอดเยี่ยมกระเทียมดอง
ปริ้นรายชื่อรอแล้วสี่คนนะคะได้ไซส์ S ไปนะ
ไม่ได้ขอเลยได้ไหมพี่มิ้นเหรอคะ เดี๋ยวจะมีแจก1ตัวนะคะ ไซส์ M มี FC ใจดี F ทานมานั้นแล้วเขาบอก ส่งอะไรไม่อีกเหรอ
<laughs> เอานั่งหายไปแล้ว เดี๋ยววันนี้เจอกันนะเดี๋ยวเจอกันสัก 2-3 ทุ่มนะ แกะของ หน้าพี่มิ้นค้างแบบว่า อย่าแกล้งพี่มิ้น เอ้าทำไมของพี่กวางมันขึ้นว่าเชื่อมกำลังเชื่อม